สวัสดีครับ สวัสดีข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและสาระความรู้ต่างๆนะครับ เปิดเผยไทม์ไลน์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ และก็การแถลงข่าวการโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท การลงทะเบียนจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็เงิน ดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท รวมกันซื้อสินค้าได้ภายในครอบครัวหรือไม่ และโทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์สามารถใช้เงินดิจิทัลซื้อได้หรือไม่นะครับ ก็มาฟังคำให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ นายเผ่าภูมิโรจนสกุลมาให้สัมภาษณ์จากสื่อมวลชนเกี่ยวกับรายละเอียด ก็มาฟังบางช่วงบางตอนนะครับ
กระทรวงพาณิชย์เป็นคนพิจารณาแต่จะเข้ามาสรุปในคณะอนุในวันพุธนี้ครับเพื่อที่จะเข้าสู่ประชุมชุดใหญ่ในวันที่สิบห้า ครับเพื่อทำเข้าครม.ในวันที่สามสิบ
แต่ลงทะเบียน ตั้งแต่เปิดลงทะเบียนยืนยัน มีคนเข้ามาไปบ้างคะ
ตอนนี้ยังไม่เปิดลงทะเบียนยืนยันนะครับเป็นเป็นแค่แบบให้ประชาชนสามารถไปดาวน์โหลดได้เองนะครับตัวแอปพลิเคชันตัวอะไรต่างๆแต่ก็ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับวันที่ยี่สิบสี่ท่านนายกจะประกาศวันที่จะประกาศยืนยันตัวตนและลงทะเบียนอย่างเป็นทางการ
เสียงประท้วงของคุณสิริกัญญาที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเมื่อวานโดยเฉพาะเรื่องของเงินของธกสนี่มันกระทบมาถึงความเชื่อมั่นแล้วก็ความ
นะครับ
การเดินหน้าทำงานของโครงการของรัฐบาลนะคะ
ครับก็เป็นคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่เราต้องรับฟังนะครับก็ทุก concern ทุกข้อความห่วงใยรัฐบาลก็รับฟังนะครับรับฟังเสร็จเราก็ต้องมาไตร่ตรองว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันถูกต้องไหมมันตรงตามหลักการไหมมันตรงตามข้อกฎหมายไหมถ้าสมมุติมันตรงตามข้อกฎหมายเราก็มีหน้าที่เดินต่อแล้วเราก็ชี้แจงความเห็นต่างแค่นั้นเองครับ
ก่อนหน้านี้มันมีรายงานของ World Bank ครับว่าประเมินว่า Digital Wallet จะกระตุ้นได้แค่ ศูนย์จุดห้าถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี้ยครับผมเรามีความเห็นด้วยหรือเปล่า
ก็อย่างตอนนี้ต้องบอกว่านี่คือโครงการใหม่นะครับโครงการใหม่ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับไม่เคยมีการจำกัดรัศมีไม่เคยมีการทำให้เงินหมุนอยู่ในหมู่บ้านเงินหมุนอยู่ในชุมชนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการประเมินผลกระทบต่อเศรษฐกิจเนี่ยหลากหลายนะครับในของกระทรวงการคลังก็มีการประเมินของต่างๆที่ก็มีการประเมินนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขต่างๆเนี่ยของการประเมินเนี่ยมันก็มีความหลากหลายขึ้นอยู่กับเงื่อนไขนะครับและถึงวันนี้ตัวเงื่อนไขตัว negative list ตัวตัวสินค้าต้องห้ามยังยังไม่นิ่งเลยนะครับถ้ายังไม่นิ่งแล้วเราสามารถประเมินได้ไงว่ามีผลต่อระบบเศรษฐกิจเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นต่างๆเหล่านี้ก็มีนะเรารัฐบาลมีหน้าที่รับฟังครับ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 ข้อห่วงใยรับข้อประเมินแล้วก็มาพิจารณาร่วมกัน
สินค้าเกินหนึ่งหมื่นเนี่ยครับ
อือฮึ
ควรจะสามารถรวมกันได้ไหม อ่าได้
โอเครวมกันได้ครับนี่คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดด้วยซ้ำนะครับห้าคนมารวมกันเป็นห้าหมื่นท่านสามารถซื้อรถเข็นแล้วไปขายของได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดด้วยครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ
ที่รับฟังมาคือการให้สัมภาษณ์ของคุณเผ่าภูมิ โรจนสกุลนะครับบางช่วงบางตอนนะครับส่วนไทม์ไลน์ของการโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือวันที่สิบกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับประชุมคณะกรรมการอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเพื่อสรุปเงื่อนไขทั้งหมดนะครับส่วนวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดนะครับเป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายเป็นการประชุมชุดใหญ่นะครับวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตการลงทะเบียนและรายละเอียดต่างๆทั้งหมดนะครับ ส่วนวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับก็จะเป็นการนำเข้าครม.พิจารณาอีกครั้งหนึ่งตามที่กล่าวมานะครับการลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก็ต้องรอท่านนายกรัฐมนตรีประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนะครับที่ประกาศมาให้ลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคมเป็นแค่การเข้าไปยืนยันแอป ทางรัฐรัฐบาลนะครับเพื่อทำการยืนยันตัวตนแล้วก็สแกนใบหน้าสแกนบัตรประชาชนรอเอาไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อรอการแถลงการวันกำหนดการอีกครั้งหนึ่งและก็ทำการยืนยันตัวตนเพื่อรับเงินดิจิทัลเอ่ออีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับส่วนสมาร์ทโฟนเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะครับก็ต้องรอการแถลงการจากท่านนายกอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนการรวมเงินในครอบครัวซื้อสินค้าด้วยกันนั้นก็สามารถทำได้นะครับต่อจากนี้ก็ต้องรอแถลงการจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนใครจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐและลงทะเบียนยืนยันตัวตนก่อนไว้ล่วงหน้าก็สามารถทำได้นะครับและก็ขอย้ำและก็เตือนภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพราะช่วงนี้อาจจะมีกลุ่มมิจฉาชีพแอบแฝงมานะครับโดยการส่งลิงก์มาทาง เอส เอ็ม เอส หรือข้อความต่างๆให้เข้าไปกดลงทะเบียนผ่านลิงก์ต่างๆนะครับก็ขอยืนยันว่าทางรัฐบาลให้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเท่านั้นนะครับไม่ได้ลงทะเบียนผ่านลิงก์ต่างๆสามารถดาวน์โหลดได้ด้วยโทรศัพท์ของพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS นะครับจึงมาเตือนภัยนะครับอย่ากดลิงก์ในข้อความต่างๆนะครับเพราะอาจเป็นกลุ่มมิจฉาชีพแอบแฝงมาและดูดเงินในบัญชีของท่านนะครับ ทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารที่นำเสนอกันในวันนี้นะครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ